อะ ดูให้ทีว่าข้าเป็นใคร ท่านคือ เจ้าจูบข้าด้วยตัวเองแล้ว ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไว้อีกแล้วนะ ฟิว ทำไมถึงได้ฝันแบบนี้กันอีกล่ะเนี่ย แถมอีกฝ่ายยังเป็นนีบูอาอีก หรือว่าเราจะมีความคิดอยากได้เขาจริงๆ องค์หญิง เอมี่อีดิท ท่านมหาปุโรหิตซัมซีมาขอพบเพคะ เอ๊ะ ซัมซีเหรอ มาหาข้าอย่างนั้นสินะ เอ๊ะ ให้ของมีค่าขนาดนี้กับข้ามันจะดีเหรอ นี่เป็นเพียงของตอบแทนที่ท่านช่วยข้าไว้ ด้วยสิ่งนี้ท่านจะสามารถเข้าออกหอสมุดของพระตำหนักพระเจ้าได้อย่างอิสระ นอกจากนี้เมื่อเทียบกับท่านแล้ว สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งของที่มีค่าแต่อย่างใด พูดอะไรของเขานะ ไม่ได้ยินเลย ข้ายังต้องไปพบผู้ศรัทธา ขอตัวก่อน ขอบคุณนะ ท่านซัมซี เอาล่ะ ทีนี้จะไปที่ห้องสมุดก็ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกจับอีกแล้วสินะ มอบดาวทองคำเข้าห้องสมุดให้แบบนี้ ซัมซีช่างใจกว้างจริงๆ แม้แต่มหาปุโรหิตแห่งบาบิโลนยังคำนับท่าน เวนดี้น้อยมีเสน่ห์ท่วมท้นไปซะทุกที่จริงๆ พูดอะไรของท่านน่ะ ข้ากับซัมซีเราเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น นี่เป็นแค่ของตอบแทนที่เขามอบให้กับข้าเท่านั้นเอง ว่าแต่ท่านมาหาข้ามีธุระอะไรเหรอ มาเล่นกับท่านน่ะ อยู่ในวังน่าเบื่อจะตายไป อยากจะเที่ยวเล่นที่จวนของข้าไหม นี่มันงานเลี้ยงชัดๆ สมกับเป็นอัครเสนาบดีของบาบิโลน ผู้ที่มีคุณสมบัติที่ดี ไม่ว่าจะทำอะไรย่อมได้เปรียบ ทูตจากเขตแดนต่างๆ ก็เชิญมาหมด รวมถึงพ่อค้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งบาบิโลนอีกด้วยนะ เวนดี้น้อย มาทางนี้ ข้ามีบางอย่างให้ท่านน่ะ อะ ช่วยนำแกะสลักนี้ไปให้นีบูอาให้ข้าที ยื่น สวยจัง ผู้หญิงคนนี้คือคนที่นีบูอาชอบอย่างนั้นเหรอ ว้าว ได้ยินมาว่าสมัยโบราณในตะวันตก การให้รูปปั้นแกะสลักถือว่ามีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดาต่อกัน อะไรกัน หึงเหรอ นางคือราชินีผู้ล่วงลับ มารดาของนีบูอาน่ะ เอ๊ะ สมบัติที่หลงเหลือของแม่นีบูอาอย่างนั้นเหรอ ทำไมถึงได้อยู่ที่ท่านได้ล่ะ ราชินีเคยเป็นอดีตมหาปุโรหิต หลังจากรับซัมซีมาเลี้ยงก็ย้ายออกจากวังไป และละทิ้งนีบูอาเพื่อไปรับใช้พระเจ้าอย่างมุ่งมั่น สิ่งนี้จึงมาอยู่กับข้าโดยบังเอิญ จะคิดมากไปทำไมกันล่ะ ข้าว่าเวนดี้น้อยเป็นคนมอบสิ่งนี้ให้กับนีบูอาน่าจะดีที่สุดเลยแล้วนะ <laughs> ที่ท่านมอบหน้าที่นี้ให้กับข้าเป็นคนทำเพราะว่าท่านกลัวว่านิบูอาจะโกรธละสิ เวนดี้น้อยของพวกเราไม่ธรรมดานี่นา รบกวนด้วยนะ เข้าไปต้อนรับแขกคนอื่นก่อนล่ะ เวนดี้น้อย เดินชมจวนได้ตามสบายเลยนะ อย่าลืมเอาไปให้นิบูอาด้วยล่ะ ไม่นึกเลยว่าระหว่างซัมซีกับนิบูอาจะมีความสัมพันธ์แบบนี้อยู่ด้วย ไม่น่าแปลกใจเลย ที่บางครั้งบรรยากาศระหว่างพวกเขาทั้งสองคนจะดูแปลกๆซ่าอะ อุ๊ย โทษทีนะ เป็นองค์หญิงเอมี่อีดิทเองหรอกเหรอ ข้ามองไม่ชัดน่ะ เช่นนั้นข้าจะเป็นคนล้างตาให้เจ้าเอง ศาสตร์ อ้า นี่เจ้าจงใจ อะไรกัน เจ้าสาดข้าได้คนเดียว แต่ข้าจะสาดเจ้ากลับบ้างไม่ได้อย่างนั้นเหรอ องค์หญิงเชอร์วี่ เช็ดก่อนเพคะ เอมี่อีดิทเจ้าทำตัวหยิ่งยโสได้ไม่นานนักหรอกนะ ถ้าราชาแห่งบาบิโลนเขาอยากอภิเษกสมรสกับเจ้าจริง เขาคงทำไปนานแล้ว ไม่ปล่อยให้มาถึงตอนนี้หรอก <laughs> ใช่ใช่ข้าได้ยินมาว่าจุดประสงค์ของการแต่งงานครั้งนี้ คือเพื่อรักษาเบื้องหลังของบาบิโลนให้มั่นคง องค์ราชาคงกำลังรอให้มีเดียสูญเสียคุณค่าไปละมั้ง องค์หญิงน่าสงสารจังเลยเนอะ คิดไปเองว่าราชาจะแต่งงานด้วย <laughs> พระราชประสงค์ของพระราชาคือสิ่งที่พวกเจ้าสามารถเอามาพูดคุยกันได้อย่างนั้นเหรอ รีบออกไป ท่านอัครเสนาบดี เวนดี้น้อย อย่าเก็บคำพูดของพวกเขามาใส่ใจเลยนะ มาเชิญชิมเหล้าของบาบิโลนกัน เอ๊ะ ยายพวกขี้นินทา ถ้าพวกนางไม่ใช่แขกของท่าน ป่านนี้ข้าตอบโต้กลับไปนานแล้ว ดื่มเหล้าสักหน่อยเพื่อจะใจเย็นลง นอกจากนี้ฉันไม่ได้อยากจะแต่งงานกับนิบูอาสักหน่อย เพราะถึงยังไงเราก็ไม่ใช่เอมี่เอดิทตัวจริง สักวันเราก็ต้องจากที่นี่ไป องค์หญิงเอมี่อีดิท ต่อให้ท่านจะไม่ได้แต่งงานกับราชา แต่บาบิโลนของเรายังคงมีชายอื่นให้เลือกสรร หากแต่งงานกับข้าที่เป็นพ่อค้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งบาบิโลน จะมีทรัพย์สมบัติมากมายเหลือล้น และทาสจำนวนนับไม่ถ้วนคอยรับใช้ องค์ราชา ฝ่าบาทเสด็จแล้ว แม่นิบูอา เจ้าไม่เคยสนใจงานเลี้ยงอะไรแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ไสหัวไป แค่ข้าส่งคนไปรายงานเจ้าหน่อยนึงว่าเวนดี้อยู่ที่นี่ก็รีบมาเลยนะ <laughs> เจ้าจะขอพระชายาของข้าแต่งงานอย่างนั้นเหรอ พ่อค้ารายใหญ่แห่งทามูคัสใจกล้าไม่เบานี่นะ ฝ่าบาท ทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิดพะยะค่ะ กระหม่อมหลงเข้าใจผิดไปว่าท่านไม่คิดจะแต่งงานกับองค์หญิง ถอย องค์หญิงน่าสนใจขนาดนี้ ข้าจะไม่แต่งได้อย่างไรกัน ฉันจะแต่งงานกับเอมี่อีดิธเจ้าหญิงแห่งมีเดีย อะ นางคือพระชายาของนีบูอา ข้าไม่ชอบสถานที่เช่นนี้ เราไปกันเถอะ นีบูอา ม้าของข้าวิ่งเหนื่อยแล้ววันนี้เราจะเปลี่ยนวิธีการเดินทาง อูฐงั้นเหรอ เอาล่ะ ขึ้นมาสิ นีบูอา ก่อนอื่นข้าขอบอกเอาไว้ก่อนนะ ข้าจะไม่แต่งงานกับท่าน ข้าไม่ใช่เจ้าหญิงแห่งมีเดียตัวจริง แล้วที่นี่ก็ไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มี Wi-Fi ไม่มีแม้แต่ความบันเทิงใดๆ ข้าต้องการกลับบ้าน เมาแล้วหรือยังไง Wi-Fi คืออะไร แล้วคอมพิวเตอร์คืออะไรกัน เปิดเผยตัวตนเร็วดีเหมือนกันนี่นะ แต่น่าเสียดายที่ข้ารู้ตั้งนานแล้วว่าเจ้าไม่ใช่เจ้าหญิงแห่งมีเดีย อะ นอกจากนี้ข้าชอบผู้ชายอ่อนโยน ท่านทั้งใจร้ายและเผด็จการ ข้าไม่ยอมแต่งงานกับท่านหรอก ผู้ชายอ่อนโยนหมายถึงซัมซีหรือว่า อะ คนที่เราเห็นในโลกแห่งความฝันและแปลกประหลาดคนนั้น ช่างเถอะ ข้าเป็นถึงราชาผู้สง่างามแห่งบาบิโลน ไม่มาเถียงกับคนเมาหรอกนะ <laughs> ข้ายังอยากดื่มอีกขออีกแก้วหนึ่งนะ ฟิว เป็นท่านใช่หรือไม่ นีบูอา ข้าจะเอาคืนท่าน